แฟนบอลมาเลนับสิบชูนิ้วกลางใส่ธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกควันหลงหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยพลาดท่าแพ้ทีมชาติมาเลเซียไปศูนย์ต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สนามบูกิจจาลินซึ่งเกมนี้มีแฟนบอลเจ้าถิ่นเข้ามาชมเกมเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะเหลือความจุ ห้าหมื่นเก้าพัน ที่นั่งจากเดิมที่จุได้ประมาณ แปดหมื่น ที่นั่งเนื่องจากอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งถูกขัดขวางทัศนวิสัยในการมองจากโครงสร้างของเวทีคอนเสิร์ตของเจโชศิลปินดังชาวไต้หวันเกมนี้มีอีกหนึ่งจังหวะที่ถูกพูดถึงจากเหตุการณ์แฟนบอลมาเลปาแก้วน้ำลงมาใส่อุ้มธีราทรแต่ไม่ใช่เพียงเท่านี้แฟนบอลเสือเหลือง ยังแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วยการชูนิ้วกลางพร้อมตะโกนด่าทอลงมาหลายคนอย่างไรก็ตามแข้งมาเลเซียได้เดินมาขอร้องและห้ามแฟนบอลเจ้าถิ่นทำพฤติกรรมที่ไม่ดีนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบทีมชาติมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองวันที่ สิบ มกราคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามธรรมศาสตร์รังสิต